สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงอุปนิสัยของคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนะคะ ว่าเขามีอุปนิสัยเป็นอย่างไร ลัคนาราศีพิจิกเกิดจากการนำวันเดือนปีและเวลาเกิดมาผูกดวงชะตาค่ะ คนลัคนาราศีพิจิกเป็นคนอารมณ์ร้อน อารมณ์รุนแรง มุทะลุดุดัน ถ้าเขาได้เกลียดใครนะคะ เขาจะเกลียดจนวันตาย แม้แต่เงาเขาก็จะไม่มองเลยค่ะ คนลัคนาราศีพิจิกจะไม่ชอบง้อใคร ไม่ไม่ชอบขอความช่วยเหลือจากใคร เขาจะถือคติที่ว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ และเขาก็เป็นคนที่มีความมุมานะอดทน จะตั้งหลักปักฐานได้ตอนอายุ สามสิบ ปีขึ้นไปค่ะ คนลัคนาพิจิกเป็นคนที่ถือเนื้อถือตัว รักเกียรติรักศักดิ์ศรี ไม่ฟังความคิดเห็นใครค่ะ เป็นคนหัวดื้อหัวรั้นนะคะ เขาจะตัดสินใจด้วยตัวของเขาเอง ไม่ว่าจะทำอะไรเขาจะใช้เซนส์ของเขาในการตัดสินใจค่ะ เขาเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาจุกจิกจู้จี้ ไม่ชอบให้ใครมาบงการชีวิตนะคะ ในด้านความรักนะคะ คนลัคนาพิจิกจะไม่ค่อยสมหวังเรื่องความรัก มักจะผิดหวังมาตลอด รักใครชอบใครก็มักจะมีคู่แข่งค่ะ เขาจะแต่งงานมากกว่าหนึ่งครั้งนะคะ และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ เขาเป็นคนที่ชอบในศาสตร์ลี้ลับ เวทมนต์คาถาต่างๆ เขามักจะมีวัตถุมงคล ไม่ว่าจะเป็นสร้อยพระ ตะกรุด หรืออะไรก็ตามที่เป็นวัตถุมงคลไว้สำหรับป้องกันตัวติดตัวเขาอยู่ค่ะ คนลัคนาพิจิกเป็นคนที่จะมีไฝปานหรือขี้แมงวันในที่ลับนะคะ สีที่เป็นมงคลสำหรับคนลัคนาพิจิกคือสีแดงหรือสีแดงเลือดนกนะคะ ส่วนเครื่องประดับที่จะใช้ในการเสริมดวงก็จะเป็นพลอยสีชมพูค่ะ